แชปเปอร์ครับ ตอนนี้แชปเปอร์กำลังจะทำอะไรลูก
ทำพิซซ่ากับพิซซ่า
ทำพิซซ่าเหรอ
พิซซ่า
ทำพิซซ่าให้ใครกิน มาแล้ว เดี๋ยวพี่มาแล้ว รอก่อนลูก รอก่อน ดูซิน่ะ เข้าแถวกันเต็มเลย โอ้ เตรียมตัวเลยนะ เตรียมตัวเลยนะลูก โอเค
ไปตรงไหน
ซีน่ะ มีแฮม มีชีส มีสับปะรด มีเห็ด โอ้
เลยอ่ะ
สุดยอดเลยเหรอ
รอก่อน เดี๋ยวพี่เขาจะให้ปั่นพิซซ่า
โอ้นี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไรแป้ง
แป
เออ
แป้งทำพิซซ่าโอ้นี่
้ง นี่มีที่หมุนหมุนด้วยดูของน้องแท็บที่หมุนหมุน
เขี่ยให้ทั่วค่ะ
หยิบมาลูกหยิบมา
หนูให้ช่วยเลยครับ
มือหนูน้อย
จากนั้นนะคะให้น้องๆแกะแป้งโดออกจากถุงนะคะพับก้อนแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอล
แกะแป้ง
ห้ามฉีกห้ามขยำนะคะ
อืม
ปั้นกลมๆเหมือนลูกบอลปั้นลูกบอล
อืมโรยแป้งทั่วๆเลยดิแป้งอ่ะที่พื้นอ่ะอืม
ปั้นเป็นกลมๆพอแล้วลูกปั้นเป็นกลมๆ
พลิกกลับพลิกกลับด้านละสซ้ำอีกหนึ่งรอบอ่า
อ่ะอยู่ทางนี้ <laughs> นู่นนู่นนู่นใส่
<laughs>
อ่ะปั้นพิซซ่าอ่ะปั้นลูกอ่ะเทซอสลูก
ลงขอบไปด้วยนะไม่ทาเต็มแผ่น
เว้นขอบไว้นะลูกไม่ทาเต็มแผ่น
เจอจะโป๊ะแป้งอะเห็นไหม
ไงไงพิซซ่าไงพิซซ่าของเรา
พิซซ่าของเรา
ใช่ของเราอ่ะ
เนี่ยมันจะเสร็จแล้ว
อืม
อ่ะหนูทาดิหนูทา
เป็นพิซซ่า
เดี๋ยวอย่าให้ตรงขอบ
แล้วหนูอยากแข่ง
เอาดิอ่ะเดี๋ยวแม่เทให้หนูก็ทา
ห้ามทาออก
ห้ามทาติดขอบนี้นะลูกเว้นขอบไว้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเท้าอีลูกยืนดีๆ
อ่า
โอ้โหพิซซ่าน้องเชปเปอร์น่ากินมากเลย
อ่าค่อยๆหยิบ ค่อยๆหยิบค่อยๆค่อยๆใส่ช้า
กินอ่ะ
ก็ช่วยลูก
ค่อยๆหยิบเออเออใส่เลยเดี๋ยวใส่ตรงนี้ใส่ข้างบนนี้ด้วยนะเออโอ้ใส่ชีสเลยเหรอครับ <laughs>
อ้า
ดูสิน่ะใครทำพิซซ่าเนี่ยโอ้โห ใส่ให้หมดอาเทเลยลูกเทเลย เทคว่ำเลย เท โอ้เก่งมาก
อันนี้ด้วย
หมดแล้วโอเบ
มือน้องแชปเปอร์อ่า โอ้ใส่เตาแล้ว
นี่ก็เดี๋ยวพี่เขาไปอบก่อนลูกเป็นไง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมารับ
ตอนนี้พิซซ่าของน้องชัปเปอร์ได้แล้วเย้ไหนลองเปิดสิลูก
ลองเปิดซิลองเปิดซิ เปิดซิ
เปิดสิ
เปิดเลย
โอ้
กินได้ไหมเนี่ย ลองชิมดิ
กินได้เปล่า ลองกินดิ เนี่ย
ลองชิมที่อร่อยไหม
งำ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 
เป็นไง
โอ้เป็นไง
อะไร
จริงเหรอ
ทำไงแชปเปอร์ทำไง
จริงเหรอมาชิมหน่อยสิ
เยี่ยม เย้ ว่าปากินบ้าง <laughs> ดูสิเนี่ย
อืมอร่อยเหมือนกันนี่
ฝีมือแชปเปอร์ทำไงก่อนเยี่ยม อ่า